นี่คือน้ำหยดนะฮะ เดี๋ยวผมดึงสายให้ดูนะครับ นี่นะฮะ แรงดัน น้ำขนาดนี้มัน มันสบายสบายอยู่แล้วนะครับ เสียงโคตรแรง มี solar charger นะครับ ชาร์จลงแบตเตอรี่ มี timer เบรกเกอร์ ดี ซี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับเรามาเจอกับพวกเราอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะพามาดู อ่าสวนกล้วยนะครับซึ่งวันนี้เราจะทำระบบน้ำเป็นเป็นน้ำหยด
ครับ ครับ
เป็นน้ำหยดนะครับ โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์ อ่าที่อยู่ทางนู้นลองซูมกล้องมาทางนู้นนะครับ ก็คือ เราจะใช้น่ะเป็นแผงโซลาร์เซลล์เดี๋ยวยืนตรงนี้ก่อนอ่าแล้วใช้เป็นปั๊มจุ่มไอ้ก้อนเอาปั๊มจุ่มมาดูหน่อย ปั๊มจุ่มตรงนั้น เราจะใช้แผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ใช้ปั๊มจุ่มหนึ่งตัวนะครับ สูบน้ำขึ้นมาแล้วทำระบบน้ำหยดในแปลงอ่าแปลงกล้วยให้ดูกล้วยตรงนี้ ที่อยู่ข้างนี้นะครับ ไอ้ก้อนตรงนี้กล้วยเรา มีกี่แถวนะสิบแถวเนาะ
ครับ ประมาณสิบแถวตอนนี้
เราจะใช้ปั๊มจุ่มอย่างนี้นะครับ อ่าทำระบบน้ำหยดเลย ก็คือมีเพื่อนๆถามมาบอกว่าปั๊มอย่างเงี้ยสามารถ สูบเข้าระบบน้ำหยดได้เลยไหมระบบน้ำเพื่อการเกษตรได้เลยไหมเดี๋ยวทำคลิปนี้ให้ดูนะครับ ก็รอดูในคลิปนี้นะครับว่ามันจะเป็นลักษณะไหน โดยกล้วยที่เราปลูกวันเนี้ย มีอยู่ประมาณสิบแถว
ครับ
แถวละประมาณยี่สิบ
ครับยี่สิบ
ถึงยี่สิบห้าต้น
ครับผม
ก็เป็นกี่ต้นวะ ก็ประมาณสองร้อย
สองร้อย
สองร้อยกว่าต้นนะครับ
ครับ
โดยใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงกับปั๊มหนึ่งตัว เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนะครับว่า อ่ามันจะเป็นหน้าตายังไงตอนออกมา สิ่งแรกนะครับ อ่าเราก็จะ ติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ก่อน แผงโซลาร์เซลล์ตัวนี้เป็นขนาดเท่าไหร่โป้อธิบายดิ
แผง <coughs> ขนาด สามร้อยแปดสิบห้า วัตต์นะครับ เป็นแผงชนิด mono นะครับ monocrystalline
ก็แผงเดียว
แผงเดียวใช้กับปั๊ม สามร้อยห้าสิบ วัตต์
เออจะสูบเข้าระบบเลย
ใช่แล้ว
ตอนนี้เราก็ติดตั้งอย่างนี้นะครับ ก็
นี่บ้านๆครับ
ไม้ แต่จริงๆเนี่ยตอนทำเสร็จโป้ต้องตัดหัวนี่ออกเลยนะเพราะเงาเงาเงามันจะทาบ
ครับ เราต้องเลื่อยออก
แล้วก็ฐานตรงนี้ต้องถักแล้วก็ค้ำยันให้ดีกว่านี้
นี่ อันนี้เรากำลังถักนะครับ ตรงนี้
อ่าโอเคอันนี้ยังไม่เสร็จอันนี้ยังไม่เสร็จ
ยังไม่เสร็จนะครับ เรากำลังเริ่ม
ให้เห็นขั้นตอนการทำแล้วมาดูแหล่งน้ำครับแหล่งน้ำอยู่ตรงนี้ น้ำที่จะลง <laughs> วันนี้ใครจะลงวะ <laughs>
ใส่กางเกงขาสั้นมา
ใครจะเป็นหน่วยประดาน้ำลง
<laughs>
ก็คือจะเป็นสระน้ำนะครับ เนื่องจากน้ำไม่เยอะนะครับ เราก็เลยจะใช้เป็นน้ำหยดนะครับ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการในการใช้งานในการในการใช้น้ำนะครับ นะครับเราก็ดึงท่อ พี อี นะครับเป็นเส้นเส้นๆอย่างนี้ไปนะครับอย่างที่เห็นนะครับ ก็จะดึงดึงดึงไปนะเป็นแนวนะฮะ เพราะว่าเราจะวางท่อเมนไว้ตรงนู้นนะครับเป็นท่อเมนสองนิ้วระยะก็ประมาณห้าสิบเมตรอ่ะมีดตัด ตัดเองเลยเดี๋ยวพี่จะไปทางนู้นละ ตัดเผื่อไว้หน่อยนึงเผื่อพับแล้วก็ตรงนู้นอีกเส้นหนึ่งนะก่อน นี่นะครับเราก็เดินประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูทางที่เขา ทำโซลาร์เซลล์นะครับว่า ไปถึงไหนละ นี่นะครับ สายไฟก็ ทำไมสายไฟยาวแทโป้
ต้องตัดออกอีก
ตัดออกอีกใช่ไหม
เรายังไม่ได้
โอ้เรามีตู้ควบคุมด้วยเนี่ย
ควบคุมตั้งเวลาเปิดปิด
ไม่ไม่ธรรมดานะระบบเล็กๆแต่มีตู้ควบคุมด้วยนะครับ มี solar charger นะครับชาร์จลงแบตเตอรี่ มี timer เบรกเกอร์ ดี ซี อันนั้นอะไรอ่ะ อันสุดท้ายอ่ะโป้
Solid state relay
solid state อ๋อเอามาไว้ตัดไฟนะเพราะว่าไม่ได้ต่อ ไม่ไม่ใช่ timer ตรงๆต่อนะโป้เนาะ
ใช่
โอ้เยี่ยมเนาะ นี่นะครับ ก็เป็นปั๊ม สามร้อยห้าสิบวัตต์แผงหนึ่ง ต่อตรงเข้าระบบแปลงกล้วยเลยนะครับ ต่อตรงเข้าระบบแปลงกล้วยเลย
เดี๋ยวลองดูดิว่าน้ำมันเป็นไงบ้าง
ประมาณสองร้อยกว่าต้นนะฮะ ลองเปิดเทสน้ำดิ หนักแล้วนะหนักแล้วนะ คิดดูดคิดดินมาแล้ว เปิดไฟยังสายไฟกี่เมตรนะโป้
โอ้ตัวนี้
ห้าสิบเมตรไหมนะสามสิบเมตร
อันนี้สามสิบ
สามสิบเมตร
ผมว่าต้องต่อไปกลางๆบ่อ
มันต้องหาไม้ค้ำก่อน ทำไม้เอาไม้ไผ่มาทำเป็นห้างมันอ่ะ
นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
อันนี้อันนี้แค่ test เฉยๆ test เฉยๆเอาโป้ยกน้ำตรงนี้ขึ้นดิ แดดเริ่มหมดแล้วเว้ย วันนี้มันมันไหลเบาลงวะ ท่อสองนิ้วนะครับ อ๋อถ้าอุดไว้มันก็จะมีเสียงแรงออกมานะ
มีแรงดันอยู่
โอเค
ไอตอนนี้แผง เราต้องตัดแต่งไม้อีกเงามันบังแผง
อ๋อ มันมีไม้โผล่ขึ้นมาบังแผงด้วยนะครับ ไอไปตัดไม้ไผ่น่ะ
มาแล้วเอาปิดก่อน
ตัดมาแล้วเนี่ย
เอาไม้ไผ่มาเลยน่ะ
โอ้เสียงดังใช่ปะ ว่ากำลังจะไปไหนฟังเสียงหน่อยดิ ยกปั๊มขึ้นมาหน่อย นี่นะครับปั๊มนะฮะ เอ้า ปิดแล้วนี่ เสียงโคตรแรง นะครับไม่ นี่นะครับก็เป็นขั้นตอนระหว่างการทำนะฮะ ตรงนี้ตรงปลายก็จะเป็น จุดที่เป็นท่อเมนนะครับวิ่งมาทางนี้ แล้วก็ค่อยใส่ต่อตรงอ่าต่อตัวอ่าสามทางรถนะครับสามทางสองนิ้วรถเป็นสี่หุ่นวิ่งไป สามทางสองนิ้วรถสี่หุ่นไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับเราก็จะวางท่อ พี อี ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะลากท่อ พี อี ท่อ พี อี ที่ใช้ก็เป็นประมาณขนาดยี่สิบมิล เดี๋ยวเรามาพามาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ อ่ะเดินมาเลยนะครับ ก่อนพานำไปดูนะครับ
ครับ
เมนอยู่ตรงไหนครับ
ท่อเมนอยู่ฝั่งนู้นครับ
นี่นะครับเราก็จะไปดูกัน ถ้าเราปลูกเป็นแถวเป็นแนวเป็นร่องนะครับเราก็จะ วางท่อประมาณอย่างนี้นะครับ ตรงนู้นเป็นปลายทางนะครับที่กล้องถ่ายไปเมื่อกี้ตรงนี้เป็นทางต้นทางนะครับท่อเมนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ท่อเมนที่ใช้เราจะใช้เป็นท่อเมนขนาดสองนิ้วนะครับเป็น พี วี ซี ขนาดสองนิ้ว นะครับเราจะแหล่งน้ำอยู่ทางนู้นนะครับเรากำลังทำเดี๋ยวเราจะพาเดินไปดู ก็ เป็นท่อ พี วี ซี ขนาดสองนิ้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ท่อ พี อี มาถึงแล้วนะครับเราจะดูว่าท่อ พี อี เป็นยังไง การคลายท่อก็ประมาณนะครับอาจจะมีคนหนึ่งช่วยคลายมันจะได้ออกมาตรงๆอย่างนี้เนาะ ถ้าเราดึงม้วนเลยมันอาจจะพันนะครับท่อ แอล ดี พี อี ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ คุณสมบัติมันนะครับก็ทนแดดทนฝนนะครับแต่ว่าไม่ทนการกัดของพวกหนูพวกแมลง อะไรเท่าไหร่แต่ว่าใช้งานได้นานเลยนะครับท่อ พี อี ขนาดใหญ่อยู่นะครับนี่ขนาดยี่สิบมิลเลยนะครับ แล้วก็จะเดินเป็น ท่อย่อยไว้นะครับ เป็นประมาณท่อย่อยไว้นะครับแล้วก็จะมาต่อเข้ากับท่อตัวนี้เดี๋ยวขั้นตอนเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับ ซึ่งขั้นแรกเนี่ยคุณต้องเดินท่อย่อยตรงนี้นะครับท่อขนาดยี่สิบมิลเนี่ยเอาไว้ก่อนให้ครบนะครับเช่นของผมมีสิบแถวเดี๋ยวเขากำลังเดินนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบไปถึงนี่ แล้วมันก็จะมารับน้ำจากท่อตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนของ อ่าการติดตั้งปั๊มก่อนนะครับแล้วก็เรื่องระบบไฟนะครับว่าจะเอาไฟกับ ปั๊มมาจากไหน แหล่งน้ำก็เป็นน้ำสระธรรมดานะครับซึ่งน้ำสระตรงนี้จะมีสารแขวนลอยมี พวก เศษตะกอนใบไม้ใบหญ้าเยอะนะครับเราอาจจะต้องติดตั้งกรองเกษตรนะครับหนึ่งตัว ทำไมรุมกันเยอะจังเลยครับ ส่งกำลังใจไปช่วยเนี่ย หันหน้ามาเลยดิอึ่ง อันนี้อึ่งนะครับไอโป้ อันนั้นโป้นะครับ บูม โบกมือหน่อยดิ นี่นะฮะ คนทากาวไม่ต้องหันหน้านะครับ <laughs> ก็เราจะลงตรงนู้นนะครับ แล้วก็น้ำก็ใช้เป็นปั๊มจุ่มนะครับ ปั๊มจุ่มอย่างที่เห็นอยู่ตรงขานะครับ ปั๊มจุ่มสามร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ แล้วก็จะต่อเป็นท่อน้ำขึ้นมานะครับ โค้งไปนู่นนะครับ เข้านู่นนะครับ ตามหลัก ส่วนแหล่งพลังงานของเราก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาด สามร้อยแปดสิบ วัตต์ mono นะครับ แล้วก็จะมีระบบตั้งเวลานะครับ ที่เราทำขึ้นมานะครับ ก็จะเป็น อ่า แผงโซลาร์เซลล์ก็จะชาร์จลงแบตอ่าชาร์จลงผ่าน solar charger เพื่อชาร์จลงแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ลูกนี้ไม่ได้ไปเลี้ยงปั๊มนะครับ แบตเตอรี่ลูกนี้เอามาแค่เลี้ยง timer นะครับ เลี้ยง timer ซึ่ง timer ก็จะมี solid state relay นะครับ แล้วก็มีเบรกเกอร์ ดี ซี ไว้คอยตัดไฟประมาณนี้นะครับ ก็คือแผงเนี่ยจะจ่ายไฟตรงให้กับ ปั๊มน้ำเลยนะครับ แต่ว่าผ่านการตั้งเวลาโดย timer เช่น ต้องการรดน้ำ สองชั่วโมงเราก็ตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ น้ำก็จะปล่อยไป ถามว่า เราใช้นะครับจากโจทย์นี้เราใช้เป็นปั๊มจุ่มนะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ แล้วก็ อัดน้ำเข้าระบบน้ำหยดได้เลยไหม ถามว่าทำได้นะครับ ปั๊มตัวนี้ส่งน้ำที่ประมาณ สาม คิวต่อชั่วโมงนะครับ ถ้ายังไม่ได้เลยก็ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรเนี่ยได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าบางทีท่อมันไกลนะครับ มันอาจจะได้น้อยลง แต่ว่าน้ำหยดที่เราใช้นะครับ ถ้าคำนวณให้ฟังคร่าวๆก็คือ สองร้อย ต้นนะครับ ก็หัวน้ำหยดต้นละหัว นะครับ ก็ถ้าตีไปหัวละ สอง ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ เราใช้หัวน้ำหยดแบบชดเชยแรงดันนะครับ มันก็จะใช้แค่ประมาณ สองร้อยคูณสองคูณสองก็ สี่ร้อย ลิตรนะครับ ต่อ ต่อชั่วโมงประมาณนี้เองนะครับ ซึ่งใช้น้ำไม่เยอะนะครับ เข้ากับว่าปั๊มตัวเดียวก็สามารถดันได้ ส่วน pressure ที่ปั๊มตัวนี้ทำได้ก็คือแรงดันนะครับ ก็ ประมาณ หนึ่งจุดห้า บาร์ มันส่งน้ำได้ สิบห้า เมตร แต่เราระบบน้ำหยดเนี่ยต้องการแรงดันที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า บาร์ขึ้นไปนะครับ ซึ่งมันก็เพียงพออยู่แล้ว ดังนั้นจากโจทย์นี้นะครับ โจทย์ของแปลงตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้ระบบอย่างที่ ได้พูดให้ฟังได้ก็คือแผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผง ปั๊มจุ่มหนึ่งอันนะฮะ ส่ง น้ำทั้งแปลงตรงนี้ได้นะครับ เป็นแปลงกล้วยขนาด สองร้อย ต้นนะฮะ นี่นะครับก็เราเราเอาลงน้ำแล้วใช่ไหมก่อน ลงน้ำนะครับก็จะมีข้างไม้นะครับ ก็คือไว้มัดปั๊มอยู่ข้างล่างไม่ได้วางกับดินเนาะ ก็คือปักไม้
ขาค้ำลอยน้ำอยู่
ขาค้ำลอยน้ำไว้นะครับ แล้วก็ต่อเป็นท่อสองนิ้วขึ้นมา ไอ้ตัวแรกมันเป็นนิ้วกว่าใช่ไหม นิ้วสองเนาะหรือนิ้วหนึ่งนั่นแหละ แล้วขยายมาเป็นข้อขยายนะ ตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับนิ้วนิ้วนิ้วครึ่งขยายมาเป็นสองนิ้วอะ
ตรงนั้นอ่ะเป็นนิ้วครึ่งนะครับ ขยายมาเป็นสองนิ้ว แล้วผมก็จะวิ่งสองนิ้วขึ้นมาเลยนะครับ เนี่ยวิ่งสองนิ้วขึ้นมา
มันไม่เข้า
สองนิ้วนะครับ ก็จะมา
เถียงอยู่นะ
ไม่เข้าไม่เข้า
มาต่อตรงจุดนี้นะครับ
ไอ้นั่นก็บอกไม่ตรง
กูจะเชื่อใคร
มาต่อตรงประมาณจุดนี้ก็คืองอเก้าสิบไปนะครับ จะวิ่งขึ้นไปบนแปลงนู้นนะครับ พอมาถึงนี่ ก็จะมีกองเกษตรตัวหนึ่งนะครับ เป็นกองเกษตรขนาดสองนิ้ว อ่า เป็นสองนิ้ว L เป็นสองนิ้วแบบยาวนะครับเผื่อไว้แบบ
ล้าง ล้าง
บอเดินน้
ล้าง ล้างกองล้างอะไรนะครับ เผื่อพวก พวกสารแขวนลอยใบไม้ใบหญ้ามันมาเนาะใช่ไหมก่อน เราก็เปิดทำความสะอาดตรงนี้ได้
แต่ผมจะดักไว้ก่อนเนาะ
ดักไว้ก่อน
ถ้ามันตันก็เปิด
ดิสล้างได้ตะแกรง
อ่า เนี่ยก็เห็นภาพรวมแล้วนี่ขึ้นไปข้างบนไป
ครับ
ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เราก็จะ
มาเจอกับ
มาเจอสามทาง
สามทาง
สามทางสองนิ้วลดเป็นสี่หุนเราก็จะต่อเข้ากับสายเมน พี อี ไป นี่นะครับ สามทาง สามทางสองนิ้วนะครับลดเป็นสี่หุนต่อเกลียวในออกมาแล้วก็ใส่เป็นวาล์ว วาล์วแบบนี้นะครับไว้อย่างนี้ แล้วก็จะลดเข้าไปในแปลงนู่นเลยนะวิ่งไป ตอนนี้ก็กำลังกำลังทำอยู่คนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะมาต่อให้ดูนะครับว่าวิธีต่อตรงเนี้ยที่จะออกไปยังท่อ พี อี ขนาด ยี่สิบ มิลเนี่ยทำยังไงนะครับ เนี่ยมาดูกันเลย
เก็บเศษไปวางไว้แต่จุด
ไอ
จ่อไว้เลยไหมพี่
ตัดมาทางนี้เส้นหนึ่งเลยดิ เอามาทางนี้แกนมาทางนี้มาทำให้ดูทางนี้หน่อย ทากาว ตรงนี้นะครับมันจะเป็น มันจะเป็นท่อสามทางนะครับออกเป็นสี่หุนเราก็จะไปตัดสี่หุนมานิดนึง แต่ส่วนมากผมจะทากาวหมดนะครับถ้าใครถามว่าทากาวไหมเพราะว่าบางทีเราทำขี้เกียจรื้อนะครับ อาทาเข้าไปใส่เข้าไปนะครับ แล้วตรงนี้นะครับก็จะเป็นวาล์ว อ่าปีกผีเสื้อนะครับขนาดยี่สิบมิลนะครับเป็นแบบเกลียวเอาหมุนหมุนออกให้เขาดูหน่อยดิ หมุนออก อ๋อมันเป็นแบบนี้อ่ะไม่ต้องหมุนไม่ต้องหมุนนี่นะครับ ก็จะเป็นแบบเกลียวในนะครับแบบนี้จะมีข้อดีกว่าวาล์ว permeate นะครับคือน้ำจะไม่รั่วไม่ซึมนะครับคนที่ทำไม่ค่อยเป็นเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนวาล์วได้ง่ายนะครับแค่หมุนเกลียวออกเนี่ยหมุนเกลียวนะครับก็จะซ่อมบำรุงได้ง่ายแต่ลูกยาง permeate แบบที่เป็นแบบเจาะรูอ่ะเสียบเนี่ย แบบผู้หญิงเฝ้าสวนบางทีทำไม่ได้นะครับผมเคยทำให้เขาแล้วเขาแก้ไขไม่ได้นะครับก็เลยหลังๆมาผมใช้เป็นเกลียวหมดเลยเอาทากาวเลย นี่นะครับทากาว ก็ใช้เป็นต่อตรงเกลียวในสี่หุนนะครับ แล้วก็ทากาวทาตรงจุดนี้ด้วยทาเยอะไปกาวเปลือง กาวแพงนะครับ พอ แรงดันไม่สูงไม่ต้องทาเยอะ <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้ไอ้ตัวนี้ตัดใส่หน่อยเอานี่เสียบ ไอ้แคนมานี่ จับตัวนี้ เสียบเข้าไป เออเดี๋ยวค่อยดึงย้อนกลับไปทางนู้นเอาอันนี้ก็เป็นท่ออ่า แอล ดี พี อี ขนาดยี่สิบมิลนะครับ คลาสเอ่อ พี เอ็น สองจุดห้า นะครับทนแรงดัน สองจุดห้า บาร์แต่น้ำเราแค่ หนึ่งจุดห้า ดันให้สุดครับ ดันให้สุดเลย ดันอย่าท่อหักนะครับ <laughs> คือดันไม่เข้าอ่ะ <laughs> เออ เอาพอแค่นี้แหละ เดี๋ยวมาดันใหม่ก็ดันให้เข้านะครับดันให้มันสุดร่องนะครับบางทีถ้ามันดันมันแข็งมากก็ลนไฟนิดนึงมันก็จะอ่อนนะครับ โอเคแล้วก็ค่อยหาลวดมัดแต่ว่าทีเนี้ยแรงดันน้ำไม่สูงนะครับเนื่องจากเราใช้แค่ปั๊มโซลาร์เซลล์เอาลองเปิดมาดูโป้อันนี้ดึงย้อนกลับไปเลยดึงย้อนกลับไป อ่า แล้วดึงย้อนกลับไปดึงร่องให้ตรงนะ เดี๋ยว
ให้อยู่ข้างต้นกล้วย
ให้มันอยู่ข้างๆต้นกล้วยอ่ะ สลับหน่อยเออหมุนมา
ข้างฝั่งขวาข้างฝั่งขวา
เออ ไม่ต้องยกสูงเออทำราบๆกับพื้นไปไม่ต้องยกสูงมาก ก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นขั้นตอนของการใส่หัวน้ำหยดนะครับ นี่นะครับหัวน้ำหยด หัวน้ำหยดที่เราใช้เป็นขนาดสองลิตรต่อชั่วโมงนะครับ นี่ฮะแล้วก็ใช้เป็นท่ออ่าไมโครสายไมโครขนาดห้าทับเจ็ดนะครับเราตัดสั้นประมาณไหนบูม
ห้าเอ่อหนึ่งเมตรครับ
หนึ่งเมตรหนึ่งเมตรอะไรแค่นี้ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน ตอนนี้เห็นแล้ว
ประมาณห้าสิบเซนนะครับก็พอเสียบแล้วมันก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่ มันแล้วแต่หน้างานนะบางที่เขาใช้เมตรสองเมตรแล้วแต่นะครับแต่ผมสั้นๆเพราะว่าเราเดินท่อเมนไปตรงนั้นแล้วนะครับทีนี้เราก็ ใช้ต่อตรงสี่ทับเจ็ด บางที่ก็ห้าทับเจ็ดนะครับมันใช้อ่าใกล้ๆเคียงกันใช้ด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูการเจาะนะครับ การเจาะนะครับเนี่ยเราก็จะแบ่งคนไว้ไปเจาะสามแถวเลยคนละแถวไปเลยนะครับ นี่นะครับ เขาเจาะเขาก็จะใส่ลงไปอย่างนี้โอเค เอาใส่สาย เสียบสายลงไป จบแค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูรูใหม่เลยนะครับโอเครูนี้ก็อยู่ประมาณนี้ นี่นะครับน้ำหยด มันก็หยดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันใหม่ การเจาะนะครับเราจะใช้ตัวเจาะนะครับซึ่งมันจะมีแหลมๆอย่างเงี้ยนะครับเป็นขนาดสามมิลฝั่งนี้เป็นสี่มิลแล้วก็จะมีตูดมันเนี่ยอ่าเอาไว้ดันอ่ะก่อนทำให้ดูหน่อย ไอ้ก้อนลงมาทางนี้หน่อยมันเงามามาข้ามมาหาหน้ามาฝั่งนี้เออ นี่นะครับ บกนะครับมันก็จะดังแป๊กนะครับเข้า เป็นรูแล้วตัวเนี้ยก็ใส่ตรงตูดมันอย่างนี้นะครับ ดัน ตอนจับจะจับให้แม่นมั่นนะไม่ใช่เอาเอาหนาเอาหนามมาแทงมือตัวเองนะแล้วก็ดันตัวนี้ เออเห็นไหมมันจะดังป๊อกเข้า นี่คือเข้าแล้วนะครับ เขาก็จะเจาะอย่างนี้อย่างนี้ไว้นะครับตามตำแหน่งของต้นไม้นะครับ ก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมก็เจาะไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่อยเอาสายมาเดินใส่ตามก็จบ นี่นะครับตรงปลายทางเราก็จะพับเอาไว้อย่างนี้นะครับพับงอไว้ น้ำมันก็จะไม่ออกแล้วนะครับแค่นี้ ส่วนไม้ปักหลักก็อาจจะแค่ดึงแนวให้มันตึงนะครับมันจะได้ไม่โค้งงอไปไหนนะครับตามรูปนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็พับสายไว้ตั้งเสาธรรมดานี่นะครับ ก็จะเป็นแนวเป็นเสาละนี่นะฮะ ธรรมดาธรรมดาเอาเชือกมัดก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นลวดนะครับ เพราะลวดนานๆไปอาจจะเป็นสนิมนะครับ เป็นเชือกเป็นฟอฟางอะไรก็มัดได้นะครับ นี่ นี่นะครับ เราก็ทำไว้ละ เดี๋ยวพวกนี้กำลังตัดไม้นะครับ เห็นนะครับว่ามันจะเป็นแถวเป็นแนวไป นะฮะ แต่ทีนี้ก็ หัวน้ำหยดแล้วก็ทำเข้ามาอย่างนี้นะครับ หัวน้ำหยดเป็นจุดเป็นจุด อย่างนี้นะครับ เป็นจุดเป็นจุดไป การที่เราทำสายออกมาอย่างเงี้ย มันทำให้เราสามารถโยกไปซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ มันจะคล่องตัวกว่านะครับ อย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดน้ำกันดูเลยนะครับ ตอนนี้เราเดินสายเกือบทั่วหมดละ เหลือปักหลักปิดวาล์วน้ำอีกแค่ประมาณ สองสาม แถวเนี่ยครับ ก็จะเริ่มเปิดน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าน้ำจะเป็นยังไง นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ทำการเปิดน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินพาเดินดูแต่ละจุดนะครับ ที่เราทำนะฮะ ว่าไหลดีหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูชี้ให้ดูนะครับ ตรงจุดนั้นเป็นจุดที่วางปั๊มน้ำนะครับ แผงโซลาร์เซลล์เดินท่อขึ้นมานะครับ นั่นก็แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถวสุดท้ายหัวสุดท้ายนะครับ ถ้าแถวสุดท้ายหัวสุดท้ายมันไหล มันก็ไม่มีปัญหาแล้วครับ แถวหนึ่งแถวสองเนี่ย นะครับ ว่ามันจะไหลดีไหม เอาแถวตรงนี้ก็ได้อะ อันนี้คือปลายทาง ไอ้ก้อน เออตัดท่อไปก่อน นี่นะครับ นี่คือน้ำหยดนะฮะ จากจำนวนสองร้อยกว่าหัวนะครับ ในแปลงนี้ แปลงกล้วยเราสองร้อยกว่าต้นนะครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราไปปลูกต้นไม้ประมาณสักไร่ละร้อยต้นนะครับ ก็ได้เกือบ สองสาม ไร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวไปดูหัวสุดท้ายเลยดีกว่า มันไหลทุกหัวนะครับ เหลือๆด้วยแรงดันเหลือมากเลยนะครับ เนี่ยฮะ เราตั้งเวลาวันหนึ่งสักสองชั่วโมงนะครับ ช่วงแรกๆเพราะเนื่องจากมันแล้ง หลังๆไปก็ค่อยเหลือวันละชั่วโมงนะครับ นี่นะฮะ นี่หัวสุดท้ายนะครับ หัวสุดท้ายของ ของแถวนี้นะครับ ถามว่าเหลือไหม เดี๋ยวผมดึงสายให้ดูนะครับ นี่นะฮะ แรงดัน น้ำขนาดนี้มัน มันสบายสบายอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะใส่หัวน้ำหยดนะฮะ เห็นนะฮะ นี่นะครับ น้ำ ก็ น้ำขนาดนี้พอรดต้นไม้ไหม
นะครับ เกินด้วยซ้ำนะครับ อย่างนี้
เกินนะ
อันนี้แค่
เอ้ยระวังน้ำ
อันนี้ถ้าเราลดอย่างเงี้ยแค่ประมาณ หนึ่งนาทีก็พอแล้วมั้งนี่อย่างงี้
แต่เราใส่หัวน้ำหยดไง
ใช่
ความหมายคือกำลังจะบอกว่าแรงดันมันเหลือระยะห้าสิบเมตรนี่สบายเลยแต่ละแถวนะสิบยี่สิบแถวก็ได้นะเอาใส่เนี่ย ใส่คืนนี่นะครับเดี๋ยวถ่ายมุมกว้างๆให้ดู เหลือๆเนาะก่อน
ครับ เหลือ วันละชั่วโมงก็พอแล้วอย่างนี้
เอาลองดูแถวนี้ดูดิมันเหลือจริงไหมเนี่ย ดึงสายเส้นนี้ออกดิ
หัว
นู่นนะ สูงอย่างกับเยี่ยวมดเลย แค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว
เหลือเฟือนะครับแบบนี้
คือเราให้วันละชั่วโมงเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับแต่ว่าหัวที่เราใช้เราไม่เอาน้ำมากนะครับเพื่อให้แรงดันเนี่ยแรงดันน้ำมันเหลือไปหัวอื่นนะฮะ นี่นะครับทั้งแปลงเลยนะครับใช้แผงโซลาร์เซลล์หนึ่งแผงนะครับไม่ได้ใช้อะไรเยอะเลยผมเลยว่าสำหรับคนที่มีสวนสักประมาณ สองสาม ไร่นะครับแล้วใช้น้ำหยดรดน้ำนะครับ ไม่ต้องไปลงทุนปั๊มหอยโข่งตัวใหญ่ไม่ต้องไปลงทุนระบบไฟฟ้าอะไรมากมายนะครับเนี่ยแผงแผงเดียวนะครับถ้าใครไม่ทันก็ดูต้นคลิปเอาก็เดี๋ยวคลิปนี้จะจบแค่นี้ก่อน ก่อน บ๊ายบายหน่อยก็มีอะไรฝากไหม คลิป
มีอะไรฝากไหม
อ่าเริ่มต้นติดตั้งเดี๋ยวเอาคลิปหน้าเนาะเราจะพาไปดูวิธีการเซตค่าตรงนั้นแล้วกันเนาะ
หน้า ได้แปลงแปลงนี้เราจะ
แปลง
มีประมาณกี่คลิป
สามสี่คลิปแหละเพราะว่ามีมีคนถามมาเยอะอยู่เขาไม่เชื่อว่ามันมันทำได้เราจะไปเซตค่าตั้งเวลาอะไรให้ดูอีกทีคลิปหน้าคลิปนี้มันยาวเกินละมันก็เกือบยี่สิบนาทีจบแค่นี้เนาะ
สามสี่คลิปได้ ใช่ครับ ใช่ ก็ฝากนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ
หากมีคำถามก็ใต้คลิปเลย
แล้วก็ ครับผมสำหรับค
เออ
<laughs>
ลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ